District Cooling หมายถึงอะไร District Cooling หมายถึงระบบปรับอากาศระดับเมือง หรือระดับย่าน ก็คือมีการติดตั้ง Chiller Plant แล้วก็เดินท่อไปตามถนน จ่ายเข้าไปแต่ละอาคาร โดยที่แต่ละอาคารไม่ต้องมี Chiller Plant หรือระบบทำความเย็นของตัวเอง ระบบนี้มีดียังไง ระบบนี้มีดีก็คือว่า แต่ละอาคารสามารถประหยัดที่ตั้งเครื่อง Chiller Plant ได้ แต่ละอาคารไม่ต้องมีเครื่อง Chiller สำรองของตัวเอง แต่ละอาคารไม่ต้องมีทีมช่างและทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ ในการดูแลระบบ chiller ของตัวเอง ทำให้แต่ละอาคารสามารถลดค่าใช้จ่ายตัวเองลงได้ นอกจากนี้ตัว Chiller Plant เองก็จะมีประสิทธิภาพสูง เพราะเป็น Chiller Plant ขนาดใหญ่ ไม่ใช่เป็น Chiller Plant ขนาดเล็ก ๆ ที่กระจายตัวแต่ละอาคาร เพราะว่าระบบทางเครื่องกลยิ่งมีขนาดใหญ่ ยิ่งสามารถทำประสิทธิภาพได้สูง ประกอบกับเมื่อเป็น Chiller Plant ขนาดใหญ่แล้ว สามารถลงทุนจ้างบุคลากรที่คุณภาพสูง และติดตั้งระบบที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆ รวมถึงการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ล่าสุดทำให้ Chiller Plant ประเภท District Cooling มีประสิทธิภาพสูงกว่า Chiller Plant ขนาดเล็ก ๆ ที่กระจายตัวอยู่ตามอาคารทั่ว ๆ ไป วิธีการจ่ายความเย็นก็คือจ่ายน้ำเย็นไปตามท่อ ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งไปตามถนน หรือตามพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ใช้ร่วมกันระหว่างอาคารต่างๆ หรือในอาคารจอดรถ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใช้ร่วมกันของทุกๆอาคาร การที่สามารถประหยัดพื้นที่ภายในอาคารได้ นับว่ามีมูลค่าสูงมาก ถ้าเป็นอาคารที่อยู่ในเมือง ตัวอย่างเช่น Chiller Plant ขนาด สองพัน ตัน ในแต่ละอาคาร อาจจะต้องใช้พื้นที่รวมกันประมาณ หนึ่งพัน ตารางเมตร พื้นที่ หนึ่งพัน ตารางเมตรในเขตเมืองสำหรับอาคาร Commercial Building อาจจะมีมูลค่าสูงถึงตารางเมตรละ หนึ่งแสน บาท หนึ่งพัน ตารางเมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย ล้านบาท ถ้าเราประหยัดที่ตั้ง Chiller Plant ได้ ก็แปลว่าอาคารนั้นมีพื้นที่กลับมาทำธุรกิจมีมูลค่าถึง หนึ่งร้อย ล้านบาท ระบบ District Cooling เมื่อจ่ายความเย็นมายังอาคารต่างๆ ก็จะคิดค่าบริการเป็นค่าความเย็น โดยคิดเป็นหน่วยความเย็น เช่น ห้า บาทต่อตันอาว ก็คล้ายๆกับการที่เราซื้อไฟฟ้าจากการไฟฟ้า คิดเป็นหน่วยไฟฟ้า เช่น ห้า บาทต่อกิโลวัตต์อาวเป็นต้น ค่าน้ำเย็นที่ขายมายังอาคารต่างๆ โดยทั่วไปแล้วจะมีสัดส่วนของค่าพลังงานและค่าลงทุนของตัวระบบน้ำเย็นอยู่ด้วย ถ้าเมื่อเทียบตรงๆ อาจจะมีราคาสูงกว่าการผลิตน้ำเย็นที่ตัวอาคารเอง แต่ต้องอย่าลืมว่าที่อาคารก็ไม่ต้องลงทุนติดตั้งระบบผลิตน้ำเย็น หรือไม่ต้องมี capital expenditure และสามารถนำพื้นที่ที่อยู่ในอาคารที่เหลือจากการที่ไม่ต้องทำ Chiller Plant ไปทำธุรกิจ สามารถสร้างรายได้ต่อเนื่องไปตลอดชีวิตอายุอาคารได้ด้วย ดังนั้นการเปรียบเทียบความคุ้มค่าของระบบความเย็นแบบ District Cooling กับระบบ Chiller Plant ภายในอาคาร จึงต้องเปรียบเทียบไม่เพียงแค่ค่าพลังงานกับค่าน้ำเย็น แต่ต้องเปรียบเทียบการลงทุน และค่าดูแลระยะยาวรวมถึงค่าบุคลากรในการดูแลระบบด้วย